มาที่นี่อีกครั้งเพราะว่าประทับใจสถานที่แล้วก็การบริการค่ะ ที่เดิมเพราะว่าประทับใจ Royal Hill ค่ะ ดีต่อใจเหมือนเดิม ห้องพักสะอาด น้องปิยาพร เจ้าหน้าที่ฝ่ายต้อนรับลูกค้าการบริการดีเลิศ กลับมาพักที่นี่อีกครั้ง สถานที่ดี การบริการดี แล้วก็วิวภูเขาคือชอบหมดเลยทุกคน สิบเต็มสิบ สวยงาม พักอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน ฟึ้ง อากาศดี สดชื่น ปีหน้าเดี๋ยวจะพาแม่มาที่นี่อีกค่ะ การบริการดีเลิศ สถานที่ดีงามสุดๆค่ะทุกคน เลิศ พาชม อาณาจักร Royal Hill แล้วเราไปรับ welcome drink ด้านนู้นค่ะ มีบริการรถกอล์ฟส่งถึงห้องพัก ตรงนี้เลยค่ะ ไปข้างในกันค่ะ สระว่ายน้ำส่วนกลางคือจึ้งมาก ใครที่บ้านไหนมีเด็กๆนะคะ พาเด็กๆมาว่ายน้ำได้เลย คือสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติก็นับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก <laughs> ดีต่อจิตดีต่อใจค่ะ อยู่กับธรรมชาติ สีเขียวขจีแบบนี้เนาะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ ใครชอบเดินออกกำลังกายชอบวิ่ง เราก็สามารถที่จะวิ่งตามถนนทางเข้าของที่พักได้เลยนะคะ แล้วใครชอบชิลๆเนาะ ก็จะมีห้องอาหารจัสมิน ตรงที่เราอยู่นี้เป็นชั้นสองของห้องอาหารจัสมินนะคะทุกคน มีเครื่องดื่ม มีอาหาร อยากกินอะไรก็สั่งเจ้าหน้าที่ได้เลย ส่วนตัวชอบมายืนอยู่ชั้นสองแบบนี้มัน fulfill ทุกคน มันรู้สึกธรรมชาติยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ขอบคุณผู้ที่สร้างสถานที่สวยๆงามๆแบบนี้ให้พวกเรามาชื่นชมนะคะ ก็ทำให้ชีวิตเพลิดเพลิน <laughs> มีความเพลิดเพลิน ปิติสุขไปอีกแบบค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ